เออ เออ ดีมาก หนึ่ง สอง รวดเร็ว ดีมาก เอาแค่นั้นพอ ค่อยเข้าไป เต้น เขาเรียกเต้นฟุตเวิร์ก แล้วเย็บอย่างนี้ เอาเย็บ ดีมาก มือซ้ายอย่าตก เออ เออ เอายิงเนี่ย พอเปิดนี้ปุ๊บ ดีมาก หาจังหวะ เอา เออ ดีมาก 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 เออ เออ เอาเย็บข้างบนแล้วต่อยท้อง ดีมาก เออ ดีมาก เออ เอาทีละหมัดก่อน อี อี เจ็บมือไหม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ ดีมาก เย็บมา เย็บ เย้ ดีมาก เย็บมา ดี เย็บแล้วถอย เย็บแล้วถอย ดูสิ เออ เย็บแล้วถอย ดี ก้าวสืบเท้ามา เย็บแล้วถอย เย้ เออ ดี ระวัง ตุ้ม ดีมาก อ่ะ อี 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 เย็บแบบฟลอยด์ เมย์เวเธอร์ อี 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 นั่นแหละแบบฟลอยด์ เมย์เวเธอร์ อ่ะ เออ เออ อี อี ดีมาก อี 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 เออ เออ ดีมาก เย็บมา เย็บระวัง วาง ปึ้ง เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองแบบปาเกียว ชุดหมัดชุดแบบปาเกียว ต้องใช้แรงนะ อ่ะ เย็บ เย็บก่อน ใช่ เออ เออ อืม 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 เริ่มหมดแรงแล้ว เตะฟุตเวิร์กออกไป เย็บแล้ววน ถ้าหมดแรงเย็บแล้ววน เย็บแล้ววนแล้วค่อยดักต่อย ค่อยดักต่อย เออ เออ ดีมาก อ่ะ ถ้าแรงน้อยลง เย็บ เย็บแล้ววน เย็บแล้ววนแล้วดักต่อย เออ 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 ปิ้ง ดีมาก นี่ เอามาชุดปาเกียว ไม่ไหวนะ โอเค เอามา ดีมาก ดี โอเค พัก